สวัสดีครับมาอัปเดตแฟนคลับบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องบ้านฮัก AB บ้าน AB มื้อนี้ในช่วงเช้าบอสบอยกับซ้อแอนตอนแรกว่าสิมามอบทุนการศึกษานำกันทั้งสองคนนั่นล่ะแต่ว่าซ้อแอนเราป่วยเรามาบ่ได้ดังนั้นก็เลยมากับแม่แตนนะครับสำหรับโรงเรียนที่ไปมอบนี่ก็คือเป็นโรงเรียน เก่าของบอสบอยนะครับโรงเรียนอยู่โนนสะแบงนั่นล่ะเป็นโรงเรียนในระดับประถมที่บอสบอยเราเคยเรียนดังนั้นก็เลยมามอบทุนนะครับโดยการมอบทุนครั้งนี้ก็คือมอบ ทุนละ 1,000 บาท 12 ทุนสำหรับบอสบอยนะครับมอบให้เป็นทุนการศึกษาของนักเรียนเรียนดีแต่ยากจนนะครับ
วันนี้มาทำบุญนะครับ มามอบทุนให้กับน้องๆ จริงๆก็คือมันเป็นช่วงวันเด็กแหละครับ แต่ว่า มือวันเด็ก ผมคิดว่าเพิ่นมาจัดวันจันทร์ ก็เลย ได้มามื้อนี้ครับ จริงๆก็ตั้งใจว่าสิมากับแอนพอดีเพิ่นบ่สบาย นะครับก็มอบทั้งหมด12ทุนทุนละ 1,000 บาทนะครับ เล็กๆน้อยๆโอ้สมัยตะกี้ มันก็เปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะมันก็โดนปีแล้ว เงิน 1,000 บาทนี่ใส่ได้เป็นปีหุ่นเด้ อีหลี บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกเงิน1,000นั่นตั้งแต่เรียน
สมัยในบ่อยเรียนแล้วให้มามือละ2 บาท 5 บาท
ประถมมื้อละ 3 บาท
ขนาดไปทางคนย่างเลยก็ได้แค่5 บาทเอง
10 บาทไปเรียนทางคนย่างได้เงินไปโรงเรียน10 บาทคือค่ารถไปครับ6 บาทแล้ว เหลืออยู่4 บาทนะซื้อน้ำสั้นดิว ห่อเขาไปกิน น้ำสั้นดิวนะมันสิเป็นช็อปสั้นดิวไหมพี่วิทย์เหมือนช็อปโค้กเป็นน้ำอัดลมนะ ได้เงินไปโรงเรียนตอนเรียนม.1 ม.2 ม.3 นี่คือหาเงินบ่ทันใดเนาะแบบ ก็ไปเป็นหมอลำอยู่เด้แต่ว่าห่างบ่ทันใดเงินมาละเอาเงินไปโรงเรียนมื้อละ10 บาทจำกัดเจ้าของว่าให้ใส่ห้ามเกินมื้อละ10บัดพอตม.4มานี่ก็เริ่มแบบเริ่มเป็นบ่าวเริ่ม หาเงินได้เด้ บ่ได้ขอแม่ขอยายล่ะก็เอาเงินเจ้าของหาแบบไปโรงเรียน
อยู่มาหาขี่มอไซค์หาแต่งตัว
ก็ขี่โดยสารตลอดเด้ ขี่โดยสารตลอดจนว่าม.4นี่พอยังสิหานี่เอารถมอไซค์ห่างมาให้ จังได้ขี่มอไซค์ไปโรงเรียนเด้พี่เวท
เป็ดเป็ดไป
มานี่สเตอร์มันหลุดแหม
เล่นไปได้ก็ตรึด
ฮอดสี่แยกยามใดดัง ไปละคนแนม แม่ผมได้ซื้อมอไซค์บ่เดี๋ยวนี้ บ่ได้ซื้อเลยจนจบม .6
บ่ได้ซื้อเสาบ้านนี้
ก็คือบ่ได้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์เลยเด้บ่มีเงินน่ะจนว่าฮอดม.6หาเงินได้อยู่แต่ว่าก็แพงเอาไว้ถ้าจะไปโรงเรียนเนาะ บัดที่นี่ ตอนประถมนี่3 บาทก็ไปจ้างขี่จักรยานนำเขาบาทนึง เหลือ2 บาทก็ไปซื้อตะกี้มันก็บ่แพงเนาะซื้อ
น้ำแข็งกระทงละบาทเนาะ
น้ำแข็งถุงละบาท
ลำบากคักดูในบ่อยพี่น้องลูกข่อย พาแม่พาไปขายของน้ำงานน้ำหยังสิให้ถือถุงน้ำแข็งถุงละบาทขายใส่น้ำแดง
ลำบากกว่าเก่าบ่มีเวลา
วันนี้ลำบากกว่าเก่าบ่มีเวลาพักผ่อน
เดี๋ยวนี้ก็ลำบากคือเก่าล่ะหาเงินได้อยู่แต่ว่าหังบ่ได้พักผ่อน
แต่ว่าก็มีเงินพอใจ สมือนี่ก็ลำบากแต่ว่าก็มีเงินพอได้จับได้ไป
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าดากบ่ได้จำแป้น ดากบ่ได้จำแป้น
เฮียน มีบ่ได้อยู่นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า ไอ้กี่แม่
อยากหยังก็บ่ได้กินเด้ย่านอ้วน อรดี
แต่เก่า
มีเงินแต่มีกรรม
แต่เก่าอยาก
อยากหยังก็บ่ได้กินย่านอ้วน ก็ให้เป็นบุญกุศลไปฮอดพี่น้องแฟนคลับผู้สนับสนุนนำเด้อครับ จริงๆอ่ะเฮ็ดบุญดูมือบ้านแอนก็โอนไป แจกขนมเด็กน้อยนักเรียนอยู่ เทิงเขา อาทิตย์บางหันก็โอนเงิน มาทาสีศาลาใหม่ ทำบุญอยู่ตลอด นี่ ขอเดี๋ยวนี้ขอสุขภาพแข็งแรงมีกำลัง เฮ็ดงานแบบบ่เมื่อยบ่ล้าบ่ไข้บ่หนาว ขอเดี๋ยวนี้
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากบอสบอยซ้อแอนที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมบอสบอยกับซ้อแอนเป็นผู้รับด้วยครับรับจากแฟนคลับจากด้านหน้าเวทีจากการแสดงจากงานต่างๆและเป็นผู้ให้ นะครับเป็นเทิงผู้รับเป็นเทิงผู้ให้ผู้ให้ก็คือนี่แหละนะครับให้น้ำวัดน้ำว่าทำบุญทำอย่างเราก็ให้ทุนการศึกษานี่แหละเขาว่าเป็นผู้รับที่ดีเป็นผู้ให้ที่ดีคือกัน ดังนั้นก็ให้บอสบอยกับซ้อแอนเจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อนะครับจังไดนี่ละถือว่าแฟนคลับที่ให้นาเวทีสนับสนุนหรือว่าเจ้าภาพที่จ้างหมอลำใจเกินร้อยนะครับก็ถือว่าได้บุญกุศลไปนำบอสบอยเพิ่นก็ ไปทำบุญนะครับเป็นประจำเพราะว่าสิเป็นทั้งวัดทั้งว่าแล้วก็ด้านการศึกษาหรือว่าด้านสังคมต่างๆนะครับและนี่คือข่าวสารที่นำมาอัปเดตแฟนคลับช่องเลาะหมอลำแล้วก็แฟนคลับบอสบอยซ้อแอนนะครับ